ทุกคนวันนี้เรามีมือถือ gaming มาแนะนำด้วย Redmi K40 มือถือสเปคเทพสำหรับสายเกมเมอร์ ราคาไม่แรง แล้วก็เป็นจอ 120 Hz มีปุ่ม Shoulder Button ให้ด้วย สวัสดีค่ะ เจนนี่จาก Penguin Mobile ค่ะ วันนี้เราก็มีมือถือ gaming นะคะสำหรับสายเกมเมอร์นี่เลยเป็น Redmi K40 Gaming Phone ค่ะ ตัวนี้เป็นมือถือสเปคเทพนะ แล้วก็ตัวนี้จะใช้ชิปจาก MediaTek อย่าง Dimensity 1200 ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นปุ่ม Shoulder Button นะคะ หรือว่าปุ่ม LR นั่นเอง นี่ เดี๋ยวกดให้ดู นี่ เห็น นี่นะคะก็คือเราสามารถเก็บได้หรือว่า จะให้โชว์ขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ ตัวนี้นะคะขนาดแบตเขาจะให้มาที่ 5,065 มิลลิแอมป์ค่ะ แล้วก็หน้าจอจะเป็นหน้าจอ AMOLED นะคะ ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 6.67 นิ้ว ตัวนี้ให้จอมาแบบใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ refresh rate จะอยู่ที่ 120 Hz แล้วก็อัตราการตอบสนองจะอยู่ที่ 480 นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมา เลื่อนให้ดู ก็คือการตอบสนองจอเนี่ยลื่นไหลไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะแตะไม่ติดหรือว่า delay อะไรอย่างนี้ ตัวนี้ลื่นไหลมากๆค่ะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะมีค่า contrast ratio อยู่ที่ 5 ล้านต่อ 1 ด้วย โหเนี่ยคือเหมาะกับสายเกมเมอร์มากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะความจุจะให้มาที่ 128 แล้วก็แรมจะให้มาที่ 12 และยังมีตัวระบายความร้อนนะคะถึง 3 ชั้นเลย แล้วก็เจ้ามือถือ gaming ตัวนี้นะคะ จะให้กล้องมา 3 ตัวแบบนี้เลย กล้องหลักจะอยู่ที่ 64 ล้าน แล้วก็ Ultra Wide จะอยู่ที่ 8 ล้าน กล้อง macro อยู่ที่ 2 ล้านนะคะ แล้วก็ส่วนกล้องหน้าจะอยู่ที่ 16 ล้านค่ะ ตัวนี้นะคะลำโพงเขาจะให้มาแบบสเตอริโอเลย แล้วก็ผ่านการจูนเสียงจาก JBL ด้วย ผ่านการรองรับจาก Hi-Res Audio แล้วก็ Dolby Atmos ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะของทางร้านเราจะขายเป็น ROM Global นะคะ จะมี Play Store ให้ แล้วก็มีภาษาไทยให้ค่ะ คือพร้อมใช้งานได้เลย ทางร้าน Penguin จะขายอยู่ที่ 12,500 ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Penguin Mobile ทางเพจได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามทางเพจเราให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย